ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นไงบ้างนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคนที่คุณรักนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ คนที่คุณรอคอยนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาจะทักมาหาคุณนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เขาจะทักมาคุยกับคุณ เขาชอบคุณ เขาแอบตามคุณอยู่นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคนที่คุณรัก แต่ระวังคุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับคนรักของคุณ บางคนก็งอนกันไม่พอใจกันนะคะ แต่สุดท้ายก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ เจ็ดหกหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ